โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า มกราคม หกแปด นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะกลับเมืองไทยแล้วประมาณสี่ทุ่มนะคะ เอ่อ ตอนนี้ก็ประมาณสักสิบโมง เกือบเกือบสิบโมง เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันก่อน มาฮ่องกงคราวนี้ก็คือเน้นกิน ไม่ได้เน้นเที่ยว <laughs> แล้วก็ตามไปดูกันว่าเราจะไปกินอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็ลองใช้บริการระบบ เอ่อ ขนส่งนะคะ วิธีการอื่นบ้าง ปกติก็นั่งแต่ Uber ใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อวานนั่งรถรางหรือรถแทม วันนี้เราจะลองเปลี่ยนเป็นรถไฟใต้ดินดู นะคะ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็มาลงที่รถไฟฟ้านะคะ สถานีเซ็นทรัล แล้วเราก็จะต่อไปที่สายสีแดงนะคะ คนเยอะนะคะ เต็ม เต็มเลย ถ่ายเพื่อนๆไปแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน Restaurant Kowloon นะคะ เป็นร้านที่แบบว่าคนเขาจะฮิตมากินมาก ดูเขาจัดร้านสิคะเนี่ย เออ มันอยู่ใกล้ๆกับห้างไอสแควร์นะคะ ต้องจองไหมอ่ะ ต้องจองไหม จองแล้วใช่ป่ะ คิวแล้วใช่ไหม โอเค ฮะ
มาร์คมายืนตรง
ร้านนี้เขาดังเรื่องอะไรอะคะ
ขนมปัง อาหารเช้า
เหรออาหารเช้า
อาหารเช้า
เออ แหมเพื่อนเรานี่หาร้านกินแบบอร่อย อร่อยมากเลยนะเนี่ย
แต่เราไม่ต้องกินพวกสปาเกตตี้อะไรก็ได้กินขนมปัง
อะไรที่อร่อย สั่งมากินให้ให้หมดเลย อ่ะ นี่บี้ เธอ <laughs> บี้คอยดูแลเพื่อนอย่างดีนะคะ เอ่อ
เราไปซื้อแล้วพี่
เดี๋ยวเราไป เข้าไปในร้านกันนะคะ
เออกล้องกล้องไม่ดีหรอก
อันนี้เป็นโทสต์ฝรั่งเศสนะคะโทสต์แฟรนช์
อยากหั่นแล้ว โอเค
หมาน้อยไม่เอาเนยใช่ไหมหมาน้อยก็ป้ายครึ่งหนึ่ง
ไม่เป็นไรทาได้ แล้วตัวเองจะเอาเนยทากับอันนี้ก็ได้
กินยังกระโจรปล้นนะคะเมื่อกี้
เขาชอบเนยหนาๆอยู่แล้วเขาไม่มีปัญหา
ของลงมานี่หนุบหนับหนุบหนับ
มันไม่ได้ละลายไง
เออไม่เป็นไรไว้นี่แหละ
ชาอร่อย
เนยพวกนี้มันเป็นแบบนี้แหละมันกินไปพร้อมนั่น หมาน้อยหั่นเลย
อืม ตาละห้อย นี่มาแก
กว่าจะได้กิน
รอมันรอ
กว่าจะได้กิน
เดี๋ยวมัน
อันนี้คนเยอะมาก
มาเอาไป
ครึ่งหนึ่งเนี่ย
ครึ่งหนึ่งมันเยอะไปมันไม่พอคนมันห้าคน
รถก็เอาเหมือนกันเลย
อือฮึ
มาเอาไปเลยอันนั้นน่ะมา
เรามาดูความใหม่ความสดนะคะ นี่ไก่นะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นห่าน เห็นไหมคะ เขาทำใหม่ๆสดๆ หยดติ๋งๆอยู่เลยค่ะ แต่ว่าเรากินแล้วนะคะ เรากินมาแล้ว ถ่ายมาให้ดูเฉยๆ เรามาเจอร้านโปรดของหม่อมราชวงศ์ถนัดศรี กับหม่อมหลวงภาสันนะคะ ชื่อร้านอะไรเอ่ย ฉุยแฟตเลสรอนนะคะ แต่เราว่ากินอิ่มแล้ว กินไม่ไหวแล้ว มีภาษาไทยด้วยนะ เนื้อเปื่อยโจ๊กพุงปลา โอ้โห ไข่เยี่ยวม้าเอ็นตุ๋นเนื้อเปื่อยเกี๊ยวกุ้งมีหมดเลย โอเค ร้านใช้ได้เลยแหละ อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ เรายังอยู่ที่จิมซาจุยอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่จิมซาจุยนะคะ เพื่อนๆพากันช้อปปิ้งนะคะ
เออแต่ถูกเนาะ ไอ้เสื้อมั้ง
ตอนนี้ก็กำลังข้ามถนน เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนิดนึง เนี่ยค่ะ บรรยากาศ
มันบอกเจ็ดร้อยเก้าสิบ
กำลังข้ามไปดู Adidas นะคะ นี่ก็เพื่อนๆ เมื่อกี้ไป Giordano ก็ได้มาคนละสองสามตัวนะคะ มาช้อปปิ้งอย่างเดียวเลยค่ะ กินแล้วก็ช้อปปิ้งนะคะ
อันนี้ยังไม่ถาม เสื้อมันได้ประโยชน์
มาร์กเอากระเป๋าไว้ด้านหน้าเลย เดี๋ยวเราดูให้เองพวกตัวเองเข้าไปช้อปปิ้งได้เลย
ยังไม่มีที่ไหนจะไปเลย
เอาเหรอ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน <laughs> เผื่อว่าตัวเองจะไปดูอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวปุ๊กรอข้างนอก รอข้างนอกแล้วก็เดี๋ยวก็เฝ้ากระเป๋าให้ จ้า ตอนนี้ก็คือเหมือนกับเราไปเที่ยวทุกที่แล้วอะตรงนู้นก็ไป ตรงนี้ก็ไป ร้านดังร้านเด็ดของฮ่องกงแล้วก็ไปมาหมดแล้วนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นร้านพวก พวกตระกูลปิ้งย่างเป็ด
ไม่เห็นมีปิ้งย่างเลยอ่ะ
เส้นก็มีโจ๊กก็มีข้าวต้มก็มีนะคะ เฮ้ยดูรถแท็กซี่ดูรถแท็กซี่ รถแท็กซี่ของฮ่องกงนะ มันจะเป็นรถประมาณสักสามสิบปีสี่สิบปีที่ผ่านมาแล้วอ่ะ เป็นโตโยต้าคราวนะ แต่ว่ามันใหม่มาก คือแบบเหมือนเขาปรับปรุงอ่ะ ดีดี นะคะ เห็นเยอะเลยอ่ะ ดูไปอีกทีก็เออคลาสสิกดีเหมือนกัน จ้าได้จ้าได้จ้า อันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินและทางทางลง อ่ะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เราก็ตกลงกันว่าเราจะไปซิตี้เกตกันนะคะ แล้วก็ซิตี้เกตมันอยู่ใกล้ๆกับสนามบิน
มีแม่ซื้อของด้วยจะหลอกเดินกูกดกลับ
เราจะเข้าสนามบินก็น่าจะสักประมาณหกโมงเย็นน่ะนะคะ
แม่ซื้อ ไม่
<laughs> คุณมากวันนี้เขาก็ซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อไปตัวหนึ่ง เป็นเสื้อคลุม เป็นเสื้อกั๊กนะคะ สวยเลยแหละ ไปดูสิ นี
แล้วเดี๋ยวจะพาไปเซ็ตเจอร์
่
ยัดไม่พอเลยนะ นี่ใส่กระเป๋านี้แหละ
อากาศดี แดดออก วันนี้แดดเปรี้ยงเลยนะคะ แต่งตัวแบบสบายๆ ไม่หนาวมาก เดี๋ยวเราข้ามถนน รอข้ามถนน โอ้โห นี่เราก็มาเข้าห้องน้ำที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะ นี่เลขหนึ่งเนี่ย คือห้องน้ำเนี่ยมันจะว่างหนึ่งห้อง เขาจะบอกเลย ตอนนี้ห้องน้ำว่างสองห้อง เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าไปก็จะรู้ว่าห้องน้ำน่ะ แน่นหรือไม่แน่น ว่างหรือไม่ว่าง โอ้เลิศอ่ะ คือ คือพอประตูห้องน้ำล็อกปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันก็จะโชว์เลยว่ามีว่างหรือไม่ว่างกี่ห้อง เฮ้ย เมืองไทยน่า น่าเอาไปทำนะ น่าเอาไปใช้นะ อ่ะป่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ
มั่งตื่นเมื่อไหร่ไอ้มั่งตื่นตลอดเลย
เมื่อคืน โอ้โห เมื่อคืน แต่ละคนนะ เป็นไง นุชสนุกไหม
สนุกมา
ถามหน่อย มาร์คเป็นไงไหม
ก สนุกค่ะ
อัดวิดีโอไว้นะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะให้เธอดูอีกประมาณสักยี่สิบปีข้างหน้า ตอนที่แบบแต่ละคนแก่ๆกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย มาดู โอ้ยทำไมตอนนี้ฉันสวยจังเลยวะ แค่สามสี่ปีแค่นั้นน่ะ เออ
คือพอขึ้นห้าสิบปีหน้าตาเปลี่ยน
หน้าตา คิดว่าอีกประมาณห้าปีฉันสิเฒ่าขนาดไหน โอ้ยหัวจะปวด
ทีนี้พอหกสิบมันก็จะไปอีกอย่างนึง
นี่
ไม่กี่ปีก็
มาน้อย อ่ะ มาน้อยตื่นละ นั่งรถไฟ เดี๋ยวเราจะไปสนามบินกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ
บ้านเราไม่มีอร่อยแบบนี้ไงล่ะ
โอ้ ลาก่อนฮ่องกงเมืองฟ้าอมร ตอนนี้กำลังนั่งรถไฟฟ้านะคะ
เป็นถั่วต้มก็มากินแล้ว
ออกจากฝั่งฮ่องกงมาทางฝั่งแผ่นดินใหญ่แล้วนะคะ
ตามแม่มา แม่มาก็ อาหารอะไรก็ตามที่แบบแพงหน่อยแม่มา ปกติก็ไม่ได้กินนี่เราเอาขาหลอกไป
จะได้กลับบ้านแล้ว จะขึ้นเครื่องกลับบ้านแล้ว กลับบ้านเรา รักรออยู่ กลับบ้านเรา รักรออยู่ กลับบ้านเรา รักรออยู่ แหม ฉัน
นี่ไงข้ามทะเล
ฉันจะบันทึกเอาไว้เป็นประวัติของชีวิตดิฉัน
ที่นี่เขาฮิต ที่นี่เขาฮิตกินเนยถั่ว
ดูสิเนี่ย ตึกแต่ละตึกแล้วเป็นแท่งๆสูงขึ้นมานะ
พอดีเราชอบเว้ยเนย
โอ้
เวลากินสกิปปี้มันจะมีแบบเนียนกับแบบ แบบครัชเราก็จะเอาแบบครัช
อยู่กันแบบเหมือนกับ รังนกรังผึ้งอะไรอย่างเงี้ย
ถั่ว
แต่ตอนกลางคืนนะ
บางคนแพ้ถั่วกินไม่ได้
ไฟนี่สว่างอะแทบทุกห้องทุกดวงเลย
เขาบอกว่าถั่วที่กินถ้าคนแพ้ถั่วแล้วกินไม่ได้มากที่สุดคือถั่วลิสง
เฮ้ยสวย อะ บี้อยู่ฝั่งนู้นคนเดียว เห็นไหมนั่นน่ะ อุ้ย นั่นไง โบกมือบ๊ายบายหน่อย <laughs>
หลานที่เลี้ยงหลานโอเค
ฉันก็จะเลี้ยงหลานคุยกันนะไปแล้ว
เลี้ยงหลานไปนะเหมือนอยู่
เมื่อกี้หมาน้อยหลับไม่ได้ถ่ายหมาน้อย
เหมือนไลฟ์อย่าง หลานอยู่ไหนหลานอะไรยังไงไม่รู้เออ
นี่แล้วค่ะ
นะ
ถึงแล้วนะคะ
นี่เรานินทามันระยะเป่าขนแล้วเนี่ยมันถ่ายวิดีโอเรานินทามัน
<laughs> ฉันอัดวิดีโอไว้ทุกคำพูดของแกไอ้พัก ฉันอัดไว้หมดแล้ว
ใช่
ขี้เต็มตูด
เรานินทามัน
ไม่
แม่ย่าไม่เลี้ยงไม่ยอมล้าง
ว่า ย่าไม่เลี้ยง ไม่ไม่ไม่
ล้างขี้ให้หลาน
ย่ายังไลฟ์ไม่ จะล้างได้ต้องไลฟ์เสร็จก่อนเออหลานขี้ต้องขี้ให้มัมนั่งก่อน
ฉันจะอัดไปทุกคำพูดเลย
หลานหลานเล่นขี้ก็ต้องปล่อยให้หลานเล่นขี้ไปก่อนเพราะว่าไลฟ์ไม่เสร็จ
หลานหิวนมก็ต้องรอให้หิวไปก่อนนะ
ดูเพื่อนแซว นี่เพื่อนแซวระยะเผาขนเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอีกยี่สิบปีนะมักนะ เดี๋ยวจะเปิดเปิดวิดีโอให้ดู
ผู้ชมสามคน
ฮะคนดูสามคนถูกต้อง
ผู้ชมสามคนไลฟ์ทั้งวันทั้งคืน
ใช่
สม่ำเสมอมากสามปีมาแล้ว
ฉันก็จะมีเธออีกไง เป็นคนที่สี่ไง เออ <laughs> ว้าว จะบอกว่าห้างที่ ฮ่องกงนะคะ เขาทำสวยมากเลยอ่ะ มีต้นซากุระด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างนะคะ แล้วเราก็กำลังจะหา กำลังจะหาทางเดิน กำลังจะหาทาง ถ่ายรูปอ่ะ อ่า ต่อไปเราก็จะถ่ายรูป
ไม่มีกล้อง
อ๋อไม่มีกล้อง <laughs> อันนี้ก็คือจะเป็นคนที่จะถ่ายรูปให้เรานะคะ ตลอดทริปเลยค่ะเนี่ย จะบอกว่าคนเยอะมาก แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆ อ๋อไม่เข้าค่ะ เพราะว่าเข้ามาแล้วเมื่อตะกี้ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ซิตี้เกตนะคะ เป็นห้างสรรพสินค้า แล้วก็อยู่ใกล้กับสนามบินนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ เอ่อไปช้อปปิ้งกันต่อ ปุ๊กก็เลยนั่งรออยู่ที่ food court เห็นกระเป๋าไหมคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่า food court ก็เป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ คนกินกันเยอะมาก คนกินกันเยอะมากนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะ ไปที่สนามบินนะคะ วันนี้จะขึ้นเครื่องตอนประมาณสี่ทุ่ม น่าจะถึงเมืองไทยประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆก็จะจบทริปฮ่องกงนะคะ ก็สนุกดี มีที่กิน มีที่เที่ยวนะคะ ที่พักสบายมากเลย แล้วก็เพื่อนๆก็น่ารักทุกคน เดี๋ยวทริปหน้ายังไงเจอกันใหม่นะคะ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน เก็บเอาไว้เป็นส่วนตัวบันทึก บันทึกการท่องเที่ยวส่วนตัว หรือไม่ส่วนตัว <laughs> ก็เปิดโอเพนอยู่นะ มีคนดูแค่สามคน <laughs> ไม่ต้องกดไลค์ ไม่ต้องกดแชร์นะคะ ดูเฉยๆ บ๊ายบายค่ะ